ไม่
ขอโทษครับใจผมอยู่นี่ครับ
เอานะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ท่ามกลางกองทรายนะครับ
งานคอมปลา
ไม่ใช่กองทรายไม่ใช่คอมปลา
อ๋อ กองทราย
ดูนะครับดูครับ นะครับนะครับ
ฮะพวกกูไม่ได้ก่อหรอกครับพวกกูไปก่อกันอยู่นอกรั้วครับไอ้นี่เอาของคนอื่นมาถ่ายเอาความดีความชอบไปเฉยครับ
เฮ้ยไอ้นี่ก็เมื่อวานเราทำ
เมื่อวานเราทำ
กระสอบไหนมึงจำได้ไหม
ล่าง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 อ่ะ
ทีหลังกูเซ็นชื่อ
ฮะ
นับนับจากซ้ายมาถอดถอด
ไว้กระสอบนี้สิโก
จมน้ำไปหมดแล้ว
ไอกระสอบที่สามอ่ะเอาเหรอ ดูสภาพนะครับน้ำท่วมนะฮะ
มีทรายเป็นภูเขาเลย ทรายเพียบเลยแต่ไม่มี
สายเป็นภูเขา
รายเรียกกระสอบหมดครับเราเลยต้องหยุดงาน
กระสอบ
กระสอบหมด
ไปก่อน
ใช่ใช้หลักการแบบที่อาจารย์
นะฮะกระสอบหมด เราก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ไปที่น้ำจากน้ำ
ใช่มึงดูเห็นใช่ไหมบีไปดูแล้วเห็น
สังเกตนะครับจะมีเพลงนะครับเพลงนะครับมีเพลงนะครับ
แต่มึงจะสังเกตไหมว่า
เพลงจะมีอยู่สามสี่เพลงเพราะ playlist เดียวนะฮะ
ทำเนี่ย ทำมาตั้งแต่ตอนสองเดือนที่แล้วถึงจะกันได้
ดูนะครับรอบๆนะครับ
ไอ้เนี่ยแต่ทำไมว่าเพิ่งมาเริ่มทำเอากระเป๋าเตี้ยๆนะ
ดูน้อยนะหน้าเหวอมากนะเหวอ
ผมมัน
บางตาแดงนะครับแบบ
แล้วมึงดู ที่มันไอ้ที่มันกันได้อะเพราะว่า มันมีตลิ่งที่เป็นคอนกรีตเหล็กอยู่แล้วอะถ้าเป็นดินเปล่าๆแล้วมึงเอ้ย
แขนโดนอะไรวะ
ฮะ
ดูสภาพน้ำนะครับน้ำ
ลวดลวดของรถ
น้ำเนี่ยครับเขากำลังพักเหนื่อยกินข้าวกินข้าวกันนะครับแล้วก็ดูนะครับกระสอบทรายนะครับตอนนี้กระสอบหมดนะฮะเราก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนั่งมองกองทรายนะครับ
คันแรกอะ
สบายใจอยู่นะครับ
แล้วก็อยากเห็นกองทรายเยอะนี่อยากเล่นกองทรายมากเลยอุปกรณ์ไปซื้อเล่นไหม
จะมาดูบ็อกเซอร์ของไอ้บีมไม่ได้
เกรงใจ
เกรงใจอะบ็อกเซอร์สปองบ็อกด้วยมึง
โอเคนะครับนี่ครับสภาพสนามน้ำนะครับโอเคครับ
เออเว็บจะเสร็จแล้ว
เจอกันจ้ะ